ADVANC เรียกว่าเข้าเกณฑ์หลายๆสูตรที่เราใช้ในการเลือกหุ้นกันนะครับจุดแรกก็นิ่งตั้งฐานอยู่ในโซนต่ำหุ้นไซส์ใหญ่มี Divergence volume เข้าทำแท่งเขียวระยะสั้นดูแข็งกว่าตลาดแต่ BLA ยังเป็นการยกตัวปรับขึ้นแล้วก็ภาพของ MACD ดูเก่งกว่า ADVANC เมื่อสักครู่นี้เพราะว่าเริ่มกลับไปยืนแดนบวกได้ละก็มีอยู่ยังถือลุ้นต่อนะเป้าหมายอยู่ที่39 บาท
มีหุ้นหน้าห่อมีมาฝากกันเหมือนเดิมไหมครับ
โอเค
อาจารย์เปรมสุขครับ
ได้ครับผมก็จริงๆก็คงไม่ถึงกับคำว่าห่ออะไรนะครับก็เราเห็นแหละว่าตลาดดู แม้จะเทียบกับคนอื่นเขาหลายคนบอกว่าดูแข็งแรงเนาะก็เราไม่ได้ลงเท่ากับคนอื่นเขาแต่มันก็ไม่ค่อยขึ้นนะครับเรียกตั้งแต่ตอนที่ขึ้นไปทำไฮก็มีการย่อหรือพักลงมา 2-3 วันหลังก็ถอยลงมาวันนี้คงไม่ถึงขนาดว่าเป็นหุ้นห่อแล้วกันแต่เอาเป็นว่าเราเลือกตัวหุ้นที่ดูภาพทางเทคนิคดูแข็งกว่าตลาดนะครับตัวเลือกแรกเลยนะครับก็เป็นไซส์ใหญ่นะครับเป็นตัวของ ADVANC เรียกว่าเข้าเกณฑ์หลายๆสูตรที่เราใช้ในการเลือกหุ้นกันนะครับจุดแรกก็นิ่งตั้งฐานอยู่ในโซนต่ำ189 190 บาทมาเรียกว่าเดือนหนึ่งเหมือนกันนะ30 วันเหมือนกันนะถ้ามองกันก็คือสัก20 กว่าวันทำการก็ประมาณ1เดือนเหมือนกันแล้วก็ภาพของเครื่องมือตัวง่ายที่เราใช้กัน MACD ชัดนะครับลงมาทำโลต่ำกว่าครั้งที่แล้วแต่ MACD ยกขึ้นเรียกว่าราคาเพิ่งเริ่มขยับกลับขึ้นมาแค่นั้นเองในวันศุกร์ยังไม่ค่อยเห็นเด่นเท่าไหร่มาวันนี้การเคลื่อนไหวค่อนข้างจะดีนะครับคำว่าดีของเราก็คือทำไฮอันนี้คือแท่งเขียวเลย ยกตัวผ่านแนวตรง 196.50 บาทที่เป็นไฮระยะสั้นของช่วง1เดือนที่ผ่านมาก็เรียกว่ามีการเบรกตัวแนวตัวไฮระยะสั้นขึ้นมาได้แล้วก็อีกภาพหนึ่ง ถ้าเราได้ตามของเราที่เราใช้ moving average มาเป็นเกณฑ์เนี่ยนี่เพิ่งเริ่มพ้นน้ำขึ้นมาเส้นค่าเฉลี่ยมาออตัวกันละแล้วก็ทำแท่งเขียวขึ้นมาได้ด้วย MACD อันนี้เป็นอีกตัวหนึ่งจ่อเส้นศูนย์เหมือนกับเพิ่งเริ่มสัญญาณอะเข้าบล็อกสตาร์ทและเริ่มทำตัวเหมือนจะออกตัวได้ถ้าเป็นภาพนี้มองในแง่ของกรอบการลงทุนภาพใหญ่ๆ downside ด้านล่างก็ดูไม่ค่อยลึกเท่าไหร่นะครับถ้ามองแบบลึกสุดๆทำ low ใหม่ต่ำกว่า190นั่นคือ9บาทถูกไหมครับก็ยังมองว่าไม่ถ้ามองอยู่ใน range ประมาณนั้นก็ไม่ได้เป็นเรียกว่าสำหรับกรอบการลงทุนน่ะไม่ได้เป็น stop loss อะไรที่ไกลมากนักส่วนถ้าใครมองในเอากรอบสั้นๆก่อนละกันแล้วก็คิดว่าภาพของ ADVANC Break High ทำแท่งเขียวขึ้นมาด้วย volume ที่เพิ่มขึ้นอันนี้ก็เป็นเข้าสัญญาณของเกณฑ์ภาพสวยระยะสั้นนะครับ MACD จ่อศูนย์ละอันนี้ต้องตามดูนิดนึงเพราะว่าหลายหนเหมือนกันเขาก็หลอกให้เราดีใจนะขึ้นมาเหมือนจะพ้นน้ำไม่พ้นน้ำเนี่ย 2-3 หนละแต่มารอบนี้มัน
ครับ
divergence มา 2-3 ครั้งแล้วอะถ้าให้เลือกน้ำหนักเหมือนกับว่าคุณหลอกผมอีกครั้งหนึ่งผมก็ต้องตามดูอะเพราะว่าสัญญาณมันบีบเข้ามาเรียกว่าเส้นค่าเฉลี่ยมาออตัวกันใกล้มากนะครับน่าจะมีแนวโน้มนะที่จะมีโอกาสในการขยับตัวขึ้นไปเอาเป็นเป้าแรกก็มองเอาไฮใกล้ๆอยู่แถวที่เป็นจุดสูงก่อนหน้านี้นะครับอยู่สักเขตนี้
อืม
ถ้าดีตามภาพก็ตีซะ207 บาทจากตรงนี้อาจจะมองไม่ไกลเท่าไหร่แต่ก็พอมีส่วนต่างให้เล่นได้นะครับถัดไปผ่าน207มองสักเท่าไหร่ก็บวกไปอีก7บาทกันเป็น214แถวนั้นนะครับแนวรับก็จุดที่เบรกขึ้นมา196.50 บาท ที่เบรกขึ้นมาแนวเบรกก็คือแท่งเขียวก่อนหน้าที่สร้างไฮอยู่แถวนี้นะครับในกรณีที่ย่อลงมาก็ใช้ตรงนั้นเป็นจุดรับหรือว่าถ้ายังไม่ได้มีของเลยรับความเสี่ยงได้สูงหน่อยวันพรุ่งนี้อันนี้ตลาดปิดแล้วอาจจะไม่ทันแล้วก็ใช้เป็นจังหวะเข้าสะสมได้อยู่นะครับถ้าเปิดไม่ได้สูงจากราคาปิดวันนี้สักเท่าไหร่โชคดีย่อลงมาก็ 196.5 ใช้เป็นแนวรอรับเพิ่มผิดทางเมื่อไหร่ถ้าเล่นสั้นเอาสัก194 บาทเป็นแนว stop loss แล้วกันนะครับเป้าหมายก็207แล้วก็214นะครับอันนี้ก็เป็นตัวเลือกแรกหุ้นไซส์ใหญ่มี divergence volume เข้าทำแท่งเขียวระยะสั้นดูแข็งกว่าตลาดก็เป็นตัวของ ADVANC นะครับ อีกตัวหนึ่งเราเลือกตัวของกลุ่มประกันดูสวยทั้งกลุ่มนะในแง่ของตัวกลุ่ม
ครับ
Insurance นี่ก็คือค่อยๆขยับกลับขึ้นมาหนึ่งในนั้นนะเราก็ขอเลือกตัวที่คนเรียกว่าก็เล่นกันเยอะในช่วงก่อนหน้านี้นะครับแล้วก็มีการซึมๆตัวลงมาแต่ภาพล่าสุดก็มีภาพบวกเช่นกันก็เริ่มเห็นสัญญาณที่ดีในการถอยลงไปสร้างฐานแถว 32.50 บาทแถวนั้นนะครับแล้วก็ตามมาด้วยการฟื้นตัวขยับกลับขึ้นมาภาพที่เราใช้เป็นสัญญาณมาตรฐานก็เริ่มมีการเปลี่ยนแนวโน้มนะผ่านเส้นกดขึ้นมาได้แล้วก็ตั้งแต่วันศุกร์เห็นการยกตัวทำแท่งเขียวขึ้นเหนือกลุ่มเส้นค่าเฉลี่ยวันนี้ตลาดสีแดงๆให้เห็นนะก็คือ2วันทำการหลังสุดเนี่ยดูตลาดไม่ค่อยเป็นใจแต่ BLA ยังเป็นการยกตัวปรับขึ้นแล้วก็ภาพของ MACD ดูเก่งกว่า ADVANC เมื่อสักครู่นี้เพราะว่าเริ่มกลับไปยืนแดนบวกได้ละก็อาจจะใช้เป็นสัญญาณในการเข้าเล่นรอบได้นะครับคำแนะนำหรือมุมมองก็คงคล้ายๆกันแหละอาจจะไม่ถึงขั้นกับขออะไรก็มีอยู่ยังถือลุ้นต่อนะเป้าหมายอยู่ที่39 บาทแล้วก็41 บาทนะครับในกรณีที่มีการย่อหรือถอยลงมาบ้างก็เส้น5วันอยู่สัก36.50 บาทแถวนั้นนะครับผิดทางเอาสักลึกหน่อย 35.5 ใช้เป็นแนวในการ stop loss นะครับก็เป็น2ตัวเลือก Advance เลือกไปละ BLA ผ่านเส้นกดราคาเริ่มยืนบน moving average เส้นค่าเฉลี่ยเหมือนยกขึ้น MACD กลับมาเริ่มมายืนเหนือเส้นศูนย์ละแต่วันนี้ที่ดูไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่ก็ดูวอลุ่มมันบางลงไปนะครับแต่แท่งราคายังดูน่าสนใจก็คิดว่าใช้เป็นจังหวะในการเรียกว่าถ้าย่อลงมาก็รับเพิ่มแล้วกันนะครับแนวรับแนวต้านก็อย่างที่กล่าวไปครับผมคุณยุทธนาครับ
บางมาก อืม ครับนะหุ้นเด่นไม่ถึงขนาดต้องห่อแต่เป็นหุ้นที่ส่งสัญญาณทางเทคนิคน่าจะเข้มแข็งกว่าตลาด นะมีสัญญาณเข้มแข็งกว่าตลาด 2 ตัวนะครับ
ครับครับ
ตัวแรก ADVANC อีกตัวหนึ่งก็คือ
อืม
BLA กรุงเทพประกันชีวิตนั่นเองนะครับ สำหรับท่านที่สนใจหลักสูตรล่าสุดของเรา เจาะหาหุ้นพันแกร่ง Super Strong Signal โดยท่านอาจารย์ป๊อปครับ คุณชาญชัยพันธาธนกิจ สอนสดนะครับ นะ8 15 22 และ 29 กันยายนนะ19 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกา 30 นาทีสนใจเชิญนะครับ Line ID พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus MONEYPLUS Money Plus ติดกันตรงตัวสนใจก็เชิญได้เลยนะครับ และนี่ครับสำหรับโปรคู่ย้อนหลังโปร1+1 ปูพื้นฐานจัดพอร์ตให้เหมาะสม บวกกราฟเทคนิคท่าง่ายในการทำกำไรในราคาพิเศษครับ อันนี้เป็น Basic Technical 1+2 อันนี้ก็ฮอตตลอดการ เลือกรับหนังสือลงทุน 1 เล่มครับ Chart Pattern หรือ Technical Analysis นะครับเล่มใดเล่มหนึ่งเลือกเลย นี่โปรคู่ย้อนหลังโปร1+9 ปูพื้นฐานบวกเสริมเทคนิคทำกำไรแบบไร้ใจ นะครับ Basic Technical 001 บวก 009 เล่นหุ้นแบบไร้ใจทำกำไรไม่ยาก นะครับเลือกรับหนังสือ 1 เล่มครับ Chart Pattern หรือ Technical Analysis ในราคาพิเศษ นะครับ โปร2+8 ครับ จัดพอร์ตพร้อมเทคนิคท่าง่ายในการทำกำไรหุ้นแบงค์ครับ2+8 เลือกรับหนังสือเล่มใดเล่มหนึ่งในราคาพิเศษนะครับ และนี่ครับ Commodity ใครสนใจหุ้น Commodity หุ้นแบงค์และกลยุทธ์ในการเล่นรอบทำกำไรไม่ยากในราคาพิเศษ โปร3+4 และเลือกรับหนังสือลงทุน 1 เล่มนะครับ เลือกได้เลย Line ID พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus นะครับ นี่5+7 ครับ ลงทุนแนว VI บวกทางเลือกตลาดหุ้นต่างประเทศ และกลยุทธ์การทำกำไรในตลาดแพนิคในราคาพิเศษแล้วก็เลือกรับหนังสือนะครับ สนใจเชิญนะครับ ส่วน MP Shirt ตอนนี้มีนะครับ เบอร์ M เบอร์ L เบอร์ XL ไม่ต้องรอนะครับ สั่งมาก็ส่งได้เลยนะครับ เชิญนะครับ Line ID พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus ติดกันตรงตัวนะครับ